อ่ะโอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาอยู่กับเกมกาวๆกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตในส่วนของตัว tokenomic ของเกม Farmer World ว่ามีระบบหมุนเวียนตัวเกมเป็นยังไงนะครับ Market Cap ของเกม แล้วรวมไปถึงเหรียญทั้ง 3 ตัวของตัวเกมเนี่ยมันหมุนเวียนระบบ tokenomic ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆรบกวนหน่อยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดแชร์ในส่วนของตัว Channel เกมกาวๆให้หน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเค เดี๋ยวขอ เกริ่นก่อนว่าเกม Farmer World เนี่ยเป็นเกมระบบขุดหรือทำฟาร์มหรือว่าเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็จะมีระบบหมุนเวียนของเขาภายในเกมเนาะเหรียญหลักๆจะเป็นตัวเหรียญเขาเรียกว่า Farmer World Gold เนาะทอง แล้วก็ Farmer World Food หรือว่าอาหารหรือว่าเนื้อนั่นเองครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น Farmer World Wood หรือว่าไม้นะครับในส่วนของระบบเกมต่างๆ ก็น่าจะมีเพื่อนๆหลายคนที่ทำคลิปไว้ใน YouTube ให้รีวิวเบื้องต้นแล้วสามารถไปดูตรงนั้นได้เลยเนาะผมขอข้ามในส่วนของตัวการเล่นเกมหรือว่าระบบเกมต่างๆเนาะผมจะ มาโฟกัสในส่วนของตัวเหรียญนะครับทั้ง 3 ตัวนะครับ แล้วก็ระบบหมุนเวียนนะครับของตัวเกมรวมไปถึง ระบบเว็บเทรดของเขาเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเกม Farmer World ณตอนนี้ครับ รันอยู่ใน chain ของ chain WAX นะครับ แล้วก็อยู่ในเกมอันดับ 2 ของ chain เขานะครับ อันดับ 1 คือAlien World เนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวFarmer World กันว่า สถิติของเขาเป็นยังไงนะครับ เอาก็เดี๋ยวสถิติของเขา 7 วันที่แล้วนะครับ ก็มีvolume อยู่ประมาณ 3.4 ล้านนะครับตรงนี้เนาะก็มีเทรดเดอร์ประมาณ13,000 นะครับ เนาะตรงนี้ก็ยอดขึ้นนะครับ แล้วก็มี average price หรือว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 10 เหรียญนะครับ ตัวนี้ก็ลบไปประมาณ16%นะ 7 วันที่แล้วเนาะก็ user ของเขาเนี่ยประมาณ 7 วันที่แล้ว เพิ่มขึ้นมานะครับประมาณ 8%นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ แสนแสนกว่าๆนะครับ แล้วก็มี transaction อยู่ประมาณ 36 ล้านนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นมาประมาณ21%นะครับ volume trade อยู่ที่ประมาณ27,000 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้เนาะก็สามารถดูได้ว่า ตั้งแต่ 7 วันที่แล้วกราฟของเขาเป็นยังไงนะครับ User เทียบกับ Volume แล้วก็เทียบกับ Transaction เนาะจากดูประมาณตั้งแต่เขาเปิดมาก็ Volume ในส่วนของตัว User ก็ เพิ่มสูงขึ้นเนาะตัวนี้เนาะพร้อมไปถึง Transaction ก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แต่ตัว Volume Trade ก็จะมี peak ในส่วนของตัวเกมที่ค่อนข้าง peak ในช่วงก่อนๆเนาะซึ่งราคาก็แตะล้านกันไปก็มี Volume Trade ค่อนข้างเยอะเนาะณตอนนั้น แต่ปัจจุบันก็ ยังทรงๆตัวก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเนาะ volume จากประมาณ 7 วันที่แล้วก็มีการขึ้นมาถึงประมาณ 51% ด้วยกัน ก็โดยรวมก็ยังถือว่า อยู่เป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างดีเนาะ ของตัวนี้นะครับ ก็สำหรับ chain ของเขาอยู่อันดับ 2 นะครับ ตัวนี้เนาะอยู่อันดับ 2 รองจากตัวเกม Alien World นะครับ ตัวนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Token กันนะครับว่าเขามีโทเค็นอะไรบ้างนะครับ ตัวโทเค็นก็จะมีอยู่หลักๆ 3 ชนิดนะครับสำหรับหมุนเวียนในตัวเกมเนาะก็ จะมีในส่วนของตัวทองนะครับ Farmer Gold แล้วก็ตัวในส่วนของตัวเนื้อ Food นะครับแล้วก็ Wood ตัวไม้นะครับสำหรับตัวทองใช้สำหรับ ซ่อมอุปกรณ์ขุดต่างๆของเราเนาะอันนี้ก็จำเป็นที่ต้องใช้ในการซ่อมไม่งั้นก็ ระบบหรือว่า ตัวของเราก็จะพังนะครับ ก็จะมีหลอดพลังตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะก็ใช้โทเค็น ทองซ่อมนะครับสำหรับตัว Food ก็อาจจะเป็น เนื้อสำหรับเพิ่ม Energy ให้เราเราก็ต้องใช้เหมือนกันเนาะตรงตัวเนื้อนะครับ ก็ใช้หมุนเวียนในตัวเกมเช่นกัน แล้วก็สำหรับตัวสุดท้ายก็เป็นตัวไม้นะครับ ตัวไม้ก็คือตัวนี้เนาะตัวไม้ก็ใช้สำหรับ craft item หรือสร้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้เนาะก็ โดยรวมคือเหรียญทั้ง 3 ตัวจะมีระบบuse case หรือว่ามีการใช้งานหมุนเวียนในระบบทั้ง 3 ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นการ craft ของการเพิ่มพลังงาน รวมไปถึงการซ่อม ชิ้นส่วนต่างๆสำหรับการขุดเนาะตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรา มาดูทีละโทเค็นกันนะครับว่า แต่ละอันแต่ละโทเค็นเนี่ยมีระบบหมุนเวียนเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวราคากันเนาะราคาเบื้องต้นเนี่ยครับตัวไม้นะครับตรงนี้เนาะ FWW ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 0.21 นะครับ ตรงนี้เป็นต่อ WAX นะครับ ตรงนี้เนาะก็มี volume trade ค่อนข้างเยอะเนาะเยอะที่สุดเลยนะครับ ประมาณ9 ล้านกว่า WAX นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ทองนะครับมี ตัว volume trade 24 ชั่วโมงอยู่ประมาณ 3 ล้านกว่า WAX นะครับ ราคาอยู่ที่ 0.22 นะครับ ทองเนาะตรงนี้เนาะก็โดยรวมถือว่า rebound ขึ้นมาเนาะหลังจาก ร่วงเข้า ร่วงอยู่ประมาณ 0.1 หรือว่า 0.09 กว่าๆเนาะในส่วนของตัวสุดท้ายจะเป็นตัว food เนาะหรือว่าตัวเนื้อนะครับ ทุกตัวมีการ rebound ขึ้นมาหมดเนาะก็อาจจะ เป็นจุดที่ทรงตัวหรือว่านักลงทุนหันกลับเข้ามาลงทุนค่อนข้างเยอะเนาะดูจาก volume ที่ เข้ามาหลังจาก 7 วันที่แล้วเนี่ยก็มี volume เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวในส่วนของตัว food จะมี ราคาอยู่ที่ประมาณ 0.09 เนาะหรือว่า 0. เกือบเกือบ 0.1 นะครับหลังจากที่ร่วงลงไป 0.03 ด้วยกันนะครับสำหรับตัวราคา ของตัว ไม้เนื้อทองนะครับ ตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว holder หลักๆเนาะ Farmer World ก็จะมีกระเป๋าของเขานะครับAccount Farmer World เนาะ Farmer World ตรงนี้แล้วก็น่าจะเป็น Farmer Fund นะครับ น่าจะเป็นกองทุนนะครับคำว่า Fund น่าจะเป็นกองทุน อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า Farmer World แล้วก็ Farmer Fund เนี่ยก็จะถือในส่วนของตัวWAX นะครับ แล้วก็ มีของตัว Food เนาะทองแล้วก็ Gold นะครับสำหรับตัว Farmer Fund นะครับ Farmer Fund จะถืออยู่ประมาณ26 ล้าน Token นะครับตัวนี้เนาะแล้วก็ Farmer World กระเป๋าหลักอยู่ที่ประมาณ 9,000 ล้านนะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัว เอาคอ DEX Main ก็คือเว็บเทรดนั่นเองครับน่าจะเป็นเว็บเทรดตรงนี้เนาะเว็บเทรดตรงนี้ก็ถืออยู่ประมาณ ค่อนข้างเยอะนะครับ 2.8 ล้านนะครับสำหรับตัวFWG นะครับตัวนี้เนาะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเว็บอะไรต่างๆของเขาเนี่ยครับอันนี้น่าจะเป็นกระเป๋า ใหญ่ๆ น่าจะเป็นพวกเว็บเทรดอะไรหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจเนาะตัวนี้เนาะหรือไม่อาจจะเป็นวาฬก็ได้นะครับ ตัวนี้เนาะกระเป๋า เนี่ยครับ มีของ NFT ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้วยเนาะที่ถืออยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถดูได้เลยว่า ตอนนี้เรา มีกระเป๋าไหนที่ถือทองเยอะๆนะครับ ถือไม้เยอะๆ เราสามารถกดดูได้เลย ถือเนื้อเยอะๆเนาะตรงนี้จะมีในส่วนของ holder ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของกระเป๋า Farmer Fund นะครับ Farmer Fund กระเป๋าที่2เนาะกระเป๋าที่ 2 ตรงนี้เนาะ Farmer Fund นะครับเขาจะถือในส่วนของตัว ทองอยู่ 26 ล้านที่ผมแจ้งอยู่เนาะตรงนี้เนาะแล้วก็ถือในส่วนของตัวไม้อยู่ 86 ล้านเอ้ย87 ล้านนะครับ ตัวนี้เนาะขออภัยครับ แล้วก็ สุดท้ายถือประมาณในส่วนของตัว food อยู่ประมาณ 30 ล้านเนาะอันนี้Farmer Fund นะครับของตัว Farmer Fund ก็น่าจะเป็น สลับฝากถอนอะไรต่างๆ หรือเปล่าเนี่ยครับมันจะมี withdraw fee นะครับ withdraw fee นะครับก็จะเข้าในส่วนของตัว Farmer Fund เนาะก็อาจจะเป็นระบบหมุนเวียนเข้ามาในตัวเกมนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่า มีการ ถอนจากFarmer World นะครับก็ withdraw fee ก็จะเข้ามาในส่วนของกระเป๋า Farmer Fund เนาะซึ่ง คนทำธุรกรรมค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับตัวเกมตัวนี้ก็นะครับรายวิเลยครับ3วิบ้าง 1 วิบ้างห่างกันค่อนข้าง เยอะเนาะเนี่ยครับถ้ามีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถอนเยอะๆอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าค่าธรรมเนียมจะ มาอยู่ในส่วนของกระเป๋า Farmer Fund ตรงนี้เนาะกระเป๋าตรงนี้ ซึ่ง ตรงเนี้ยก็อาจจะกลับเป็นreward pool หรือเอาไปใช้อะไรต่างๆของตัว Dev อันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะครับของสำหรับของตัวนี้เนาะก็ ตัวกระเป๋านี้ก็มีstake CPU อยู่ประมาณ 3,000 กว่า WAX เนาะตรงนี้เนาะก็WAX ที่ถืออยู่ก็ประมาณ67,000 WAX นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเยอะเนาะอันนี้ก็สามารถดูresource หรือทรัพยากรของเขาได้สำหรับตัว Farmer Fund นะครับ น่าจะเป็นในส่วนของตัวเก็บค่า fee เนาะหรือค่าธรรมเนียมนะครับเนี่ยครับ สังเกตได้เลยว่าเป็น withdraw fee ทั้งหมดเลยที่เข้าในกระเป๋าตรงนี้ก็ หลักๆกระเป๋านี้ ถือในส่วนของตัวไม้ค่อนข้างเยอะเนาะซึ่ง จะบ่งบอกได้ว่ามีคนถอนตัวไม้เยอะนะครับเขาเลยได้ค่าธรรมเนียมของตัวFWW เนี่ยตัวไม้เยอะนะครับ ก็สามารถสังเกตได้เลยนะครับสำหรับของตัวทองก็จะน้อยสุดนะครับ แล้วก็ตัว food ก็จะมาลองลงมาเนาะหลักๆ ตัวไม้จะเยอะ เพราะว่าสังเกตเห็นละมีการถอนFWW หรือว่าตัว wood ไม้ของเราค่อนข้างเยอะเนาะน่าจะ คนใช้เยอะกว่าเพื่อนเลยตัวไม้นะครับ โอเคสำหรับของตัว Farmer Fund ตรงนี้ขอผ่านไปเลยเนาะเดี๋ยวผมมาดูในส่วนของตัวกระเป๋า Farmer World นะครับ Farmer World ก็ หลักๆนะครับ กระเป๋าในตัวเกมแน่นอนอยู่แล้วเนาะตรงนี้เนาะกระเป๋าในสำหรับตัวReward Pool ในตัวเกมเนาะจะถือในส่วนของตัว เนื้ออยู่ประมาณ 9,000 ล้านเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนาะ 9,000 ล้าน ซึ่ง 9,000 ล้าน 9,936 พันล้านนะครับ ตรงนี้เนาะก็ถือตัวทองอยู่ 9,950 กว่าพันล้านนะครับ แล้ว ถือตัวไม้ซึ่งไม้จะเหลือน้อยกว่าเพื่อนเนาะ 9,865 พันล้าน ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆ ถ้าเทียบสำหรับเกมอื่นเนาะ เกมอื่นมีแค่พันล้าน หรือว่ามีแค่ร้อยล้านอย่างเงี้ยครับสำหรับตัว Farmer World ตัว pool ของเขาหรือว่าตัวReward Pool ในเกมค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราสามารถดูได้เลยเทรนว่า มีการถอนในส่วนของตัวไม้ออกค่อนข้างเยอะกว่า เพื่อนเลย แล้วก็รองลงมาก็เป็นตัว เนื้อเนาะที่มีการถอนเยอะเหลือ 9,936 เนาะตัวที่เหลือเยอะที่สุดก็ 9,952 ก็เป็นตัวทองเนาะก็สามารถบ่งบอกได้เลยว่าเขามี NFT ในส่วนของตัวไม้ ขุดนะครับ มี tool ขุดเยอะนะครับ ซึ่งทำให้Reward Pool เขา โดนถอนเยอะเนาะแล้วก็รองลงมาก็ จะเป็นตัวพวกแหหรือว่าพวกอะไรเกี่ยวกับตัวเนื้อเนาะซึ่งทำให้ Reward Pool ถูกถอนรองลงมาสำหรับตัว ทองนะน่าจะน้อยที่สุด เพราะว่ามีแค่รถขุดทองนะครับที่ถอนออกมาก็น่าจะมี tool น้อยกว่าเพื่อน ซึ่ง Reward Pool น่าจะโดนถอนมาแค่ประมาณ 50 ไม่ถึง 50 ล้านนะครับ คิดว่าเหรียญตัวนี้น่าจะ มีอยู่ประมาณอย่างละ 10,000 ล้านนะครับ ตัวนี้เนาะซึ่งเกมก็เปิดมาค่อนข้างนานแล้ว ตัวโทเค็นของเขายังเหลือค่อนข้าง ถือว่าเยอะมากๆเลยนะสำหรับตัว Farmer World เนี่ยทั้ง 3 ตัวเราโฟกัสแค่นี้พอเนาะตัวนี้เนาะก็อันนี้เป็น resource ของเขาเนาะที่เขาถืออยู่นะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองสังเกตยอดฝากถอน ก่อนเนาะอ๋อโอเค ขออภัยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอกดตรงนี้ก่อนเนาะ พอดีเราไม่ได้refresh นานนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวขอกลับไปตัวกระเป๋า Farmer World นะครับ ตัวนี้เนาะก็เบื้องต้นก็อัปเดตในส่วนของตัว ไม้เนื้อทองไปเรียบร้อยเนาะ3ตัวเนี่ยครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นในส่วนของตัวการเคลมอะไรต่างๆ เราสามารถดูได้เลยว่ามีการทำธุรกรรมอะไรบ้างเนาะตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้มีการ เคลม reward จากกระเป๋านี้นะครับ ตรงนี้เนาะเนี่ยครับ เคลมในส่วนของตัว food นะครับ ตรงนี้สามารถดูได้เลย แล้วก็ สามารถดูได้เลยว่าตัวนี้มีการเคลมไม้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมขอดูว่ามันมียอดฝากไหมครับสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวขอดูก่อนมีแต่ claim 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 crop น่าจะพวกการปลูกข้าวโพดอะไรต่างๆเนาะสำหรับตัวนี้ นะครับ ก็มีการทำธุรกรรมค่อนข้าง ถี่มาก ก็ถือว่าตัวนี้ เป็นในส่วนของตัวกระเป๋าที่สำหรับ ใช้เคลม เหรียญต่างๆ ในตัวเกมเนาะถ้าเพื่อนๆเคลมก็เงินก็จะลดจากกระเป๋าตรงนี้ลงนะครับ เดี๋ยวลอง refresh หนึ่งทีนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะลดตามที่เขาถอนออกมานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขอดูในส่วนของตัว transfer token ก่อนเนาะว่า มีการฝากถอนอะไรยังไงนะครับสำหรับของตัวนี้อ่ะโอเค ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว transfer token เนาะมีการโอนในส่วนของตัวไม้จากกระเป๋านี้มากระเป๋านี้นะครับ ตัวนี้เนาะอันนี้มีการ ถอนออกมานะครับ อันนี้มีการถอนออกมาจากกระเป๋า Farmer World นะครับ จำนวน 470 มาที่กระเป๋าอันนี้กระเป๋าใครไม่รู้นะครับ อันนี้ก็สามารถดูได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ มีการฝากไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ มีการฝากจากกระเป๋านี้ แล้วก็ไปกระเป๋านี้นะครับ สุดท้ายถ้าสมมุติเพื่อนๆฝากของฝากทอง เนื้อไม้ไป เพื่อนๆก็จะกลับไปในส่วนของตัวกระเป๋า Farmer World หรือไม่ เพื่อนๆใช้ในส่วนของตัว ทองซ่อมของหรือว่าตัวเนื้อเขาก็จะ Reward Pool ก็ถูกกลับเข้าไปอีกในส่วนของตัวกระเป๋าFarmer World เนาะซึ่งผมคิดว่าระบบ ในตัวเกมเนี่ย ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเนาะสำหรับตัว tokenomic ของเขามีการหมุนเวียนใช้งานกันตลอดเลยนะครับเพื่อนๆมีการฝากเข้าไปฝาก เนื้อเข้าไปนะครับเนี่ยครับมันก็เข้าในส่วนของกระเป๋าFarmer World นะครับก็มีการใช้งานหรือว่า use case ของตัวเหรียญทั้ง 3 ได้ครบหมดเลยนะครับ ตัวนี้เนาะสำหรับตัว Farmer World ซึ่ง เป็นเรื่องดีนะครับอะไรที่จะทำให้เกมเจ๊งก็ โอเคมาถึงจุดหนึ่งมีแต่คนถอนนะครับถอนแล้วไม่มี use case ไปใช้เยอะเนาะแล้วเอามาเทในตลาดนะครับตรงนี้ถ้าสมมติมาเทในตลาดมีคนตั้งรับตรงนี้ ไม่เพียงพอนะครับราคาก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับลงไปจนเหลือ 0.1 อย่างเงี้ยเหลือแบบ 0.0000 เวลาเราขายเราก็จะได้น้อยเนาะหรือว่า ไม่คุ้มอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆก็ อาจจะคืนทุนช้าแต่ว่าผมคิดว่าในส่วนของตัว ไม้เนื้อทองที่ในเกมค่อนข้างเยอะมากๆนะครับถึงจุดหนึ่งเกม ไม่น่าจะมีหมดนะครับถึงหมดก็อาจจะใช้เวลานานกว่าจะหมดเนาะซึ่ง จะมีเพียงแต่ไม่มีใครตั้งรับราคา สูงนะครับมีแต่คนดั้มราคาลงเรื่อยๆแล้วไม่มีคนมาตั้งรับของ หรือว่าตั้งรับ ไม้เนื้อทองตรงนี้นะครับถ้าไม่มีคนตั้งรับก็ผมคิดว่าตรงเนี้ยจะทำให้ราคาร่วงแค่นั้นเนาะราคาร่วง จนถึง 0.00001 เงี้ยก็ขายได้น้อยมากๆเงี้ยก็ นี่คือกรณีที่เลวร้ายสำหรับเกม Farmer World เนาะซึ่งในตัวเหรียญของเขาก็สรุปได้ว่า แข็งแกร่งเลยทีเดียวมี use case ใช้งานเยอะนะครับอะไรที่ทำให้เกมล้มก็คือ 1 ตัวผู้เล่น ไม่มีการซื้อหรือว่าความต้องการใช้ทองเนื้อไม้อีกแล้วเทขายอย่างเดียวในตลาด ราคาร่วง ผลตอบแทนน้อยลงนะครับแต่ว่า Reward Pool ยังมีค่อนข้างเยอะเนาะอันนี้สามารถสรุปได้ว่า 1 มี resource ตัว tool ที่ขุดของตัว ไม้เยอะกว่าเพื่อนลองมาก็มีพวก ขุดเนื้อ เยอะลองมาแล้วก็ขุดทองจะน้อยที่สุดเนาะสังเกตจาก Reward Pool ที่ถูกถอนออกมานะครับมี 10,000 ล้านนะครับผมคิดว่าเนาะก็โดยรวมถือว่าถอนออกค่อนข้างน้อยมากเนาะไม่ถึง 5% จาก โทเค็นทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้สำหรับ ตัวเกม Farmer World แล้วก็โทเค็นของเขานะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่โอเคเลยเนาะสำหรับตัวเกม Farmer World ตัวนี้ก็ปล่อยให้มันขุดเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเกมตัวนี้ก็ ถือโดยรวมถือว่าโอเคถึงแม้ราคามันจะร่วงตรงนี้เนาะก็ถ้ายังมีคนเข้ามาเล่นใหม่ๆหรือว่ามีคนที่อยากจะ มีความต้องการที่จะซื้อพวกโทเค็นทั้ง3ก็อาจจะพยุงตัวกันอยู่ได้เนาะสำหรับตัวเกมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ community ของเขาค่อนข้างดีเลยเนาะสำหรับตัวนี้โอเค ก็ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเว็บที่มอนิเตอร์สำหรับตัว Farmer World ค่อนข้างดีเนาะ NFT นะครับ F12 Key นะครับตัวนี้เนาะก็จะบอกรายละเอียดต่างๆคร่าวๆว่า สายในส่วนของตัวเนื้อนะครับ ROI เท่าไหร่นะครับ NFT แต่ละชิ้นเนาะตรงนี้เนาะก็สามารถดูได้เลยนะครับเพื่อนๆตัวไม้นะครับ NFT ROI ของแต่ละชิ้นนะครับ การ craft ใช้ cost เท่าไหร่ หรือว่าต้นทุนเท่าไหร่เนาะตรงนี้ก็สายทองนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ ดูรายละเอียดต่างๆได้นะสำหรับตัว F12 Key นะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับเว็บนี้ก็สามารถ ดูได้ว่าเอา ROI ของ ตัว NFT แต่ละตัว มันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคาณปัจจุบันเท่าไหร่เนาะสำหรับตัว Farmer World Monitor โอเค แล้วมีอีกหนึ่งส่วนที่ เราสามารถเอา NFT ของเรามาขายได้เนาะถ้าสมมติเรา ไม่ได้เล่นแล้ว หรือว่าจะขายเป็น P2P กับเพื่อนๆก็ได้เนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นตลาดสำหรับขาย NFT ของเขา เราก็สามารถเอาไอเทมของเราเนี่ยหรือว่า tool ขุดเลื่อยรถขุดทองอะไรต่างๆ มาตั้งขายเป็น WAX ได้เนาะตรงนี้เนาะก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุด ที่เราสามารถจะทำเงินได้เนาะนอกจากที่เราจะฟาร์มเสร็จแล้วก็เอาของตรงเนี้ยหรือว่าเอาไม้เนื้อทองมาเทในตลาด เราก็อาจจะ เอาไป craft ไอเทมแทนเนาะครับแล้วก็นำมาขายในตลาดแล้วก็แลกออกเป็น WAX ได้เช่นกันเนาะสำหรับตัวนี้ก็ นับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ลงทุนที่ ไม่อยากจะเทเหรียญออกไปเป็นWAX ก็อาจจะเอา NFT เรามีไม้เยอะเรามา craft NFT มาขายก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทำเงินเนาะซึ่งเป็นเกมที่มีช่องทางทำเงินได้หลายรูปแบบเนาะสามารถพลิกแพลงได้ตลอดทำฟาร์มสัตว์ทำฟาร์ม ฟาร์มข้าวโพดฟาร์มข้าวบาเล่เนาะหรือว่าจะเป็นสายขุดอะไรก็ได้เนาะเราสามารถหมุนเวียนระบบได้ตลอดเวลาเลยวันใดวันหนึ่งที่ ตัวเหรียญทองแพงเราก็ไปหาทองมาขายไม้แพงแล้วก็หาไม้มาขายเนาะหรือว่าเนื้อแพงเราก็หาเนื้อมาขายหรือว่ามา craft ไอเทมต่างๆ นั่นเองครับสำหรับตัว เกม Farmer World เนาะ สรุปโดยรวมก็Reward Pool ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเนาะ เยอะมากๆเลยก็อาจจะอยู่ได้เยอะสิ่งที่จะทำให้เกมล่มก็คือราคาไม้เนื้อทอง ไม่มีคนต้องการแล้วมีแต่คนมาเทขายอย่างเดียวเนาะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเวลาเรา craft ของมาขายไม่มีคน ต้องการซื้อแล้วนะครับ มีแต่คนที่จะขายของอย่างเดียวครับ ขายตัดราคากันลงทำให้ของNFT ต่างๆ ราคาร่วง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเนาะเป็นจุดสังเกตสำหรับตัวเกม Farmer World นะครับ โอเค วันนี้ผมมาอัปเดตในส่วนของตัว Farmer World แต่เพียงเท่านี้เนาะก็ ขอบอกกันว่าไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนหรือว่าเป็นการ FUD ดิสเครดิตตัวเกมแต่อย่างใดเนาะเพียงแต่วิเคราะห์ ในส่วนของตัว tokenomic หรือว่าข้อมูลที่ผมเจอหรือว่าผมดูเนาะโอเคก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe สำหรับช่องเกมกาวๆกันด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ